เอ้า โปดโพแท้ มันยังละพี่น้อง โอ้ยมาคักมาเนี่ยแต่เอา โหละครับเป็นจังไหนพี่น้องสะดุ้งใหญ่ครับ โอ้ยมาโพดมาโพดแต่พี่น้องป่าไหม
ลูกชายแม่
มาคักมาแน่แต่พ่อใหญ่ตัวเป็นจังได เอาพ่อใหญ่ตัวกับตักนะครับ สะดุ้งแรกสะดุ้งแรกพี่น้องเป็นจังไดครับสะดุ้งแรกครับ สำหรับบอนี่ครับพี่น้อง ปลานิ่นกับตัวบ่ใหญ่หรอกพี่น้องแต่ว่าปลาจีนตัวใหญ่ครับ มันหลายโพดมาสั่นพี่น้องโอ้ยคักเลยครับ แตกเซลเลยพี่น้องเอ้ย
ชั่วโมงนึงจะ
เอา
ไหมน่ะ
ตักว่ามันได้แล้วอยู่ครับเอา
อย่าไปเอื้อนเลยเถอะ เขายกปางอยู่ไปคุ้มเอิ้นเขาอยู่
ว่าละครับเอา โพดโพข้างแน่เลยพี่น้อง เอาสะดุ้งนี่เป็นไงสะดุ้งใกล้ๆกันนี่พี่น้อง
โอ้ยมันถือคักถือแน่
เอาเป็นจังไดครับเป็นจังไดครับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสะดุ้งนี่ครับ
ก็แล้วอยู่
เอากำลังยกขึ้นพี่น้องกำลังวิดน้ำครับ เอาเบิ่งสะดุ้งนี่พี่น้องหลายบ่หลายครับสะดุ้งไก่ลุงโบเนี่ยละพี่น้องเอ้ย สะดุ้งแรกบางคนก็ตักบ่พอได้แล้วอยู่พี่น้อง เอาทั้งบุญกับว่าทั้งบุญพี่น้องเบ้ยคักเลยครับเอาพ่อใหญ่ตัวเป็นไงพ่อใหญ่ตัวเอาพ่อใหญ่ตัวกับบ่ธรรมดาครับจังหวะนี้พี่น้อง
ลูกชายจอกหวานเดี๋ยวท่านตักแล้ว
เอามาโพดมาโพแต่พี่น้องเอ้ยเอา สะดุ้งน้อยครับสะดุ้งน้อยเป็นไงสะดุ้งน้อยเอาสะดุ้งน้อย สะดุ้งน้อยกับพ่อสะดุ้งน้อยพี่น้องเอาเข้าไปครับเอาเข้าไป แซวสางสิล่ะครับเอา ปวดโพคักแน่เอ้ยเอา หมดแล้วครับ เป็นโดงเดงโดงเดงเลยพี่น้อง เอา ลูกไส้เรากับว่าธรรมดาครับผม หมดแล้วครับ เอา เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้วครับ
ไอ้ตัว เจ้าก็ขึ้นมาซะมันสิหามบ่ไหว
เอาตอนนี้ก็ เมียก็เร่งแล้วแหละครับ เมียพ่อใหญ่ตัวเร่งแล้วเอาขึ้นมาขายด่วนว่าซั่น แล้วสิบ่ไหวว่าซั่น เดี๋ยวเสียขึ้นมาบ่ไหวว่าซั่นเอ้าสะดุ้งบุญเป็นไงสะดุ้งบุญ เอาสะดุ้งบุญก็ได้ครับ เอาเบิ่งพ่อใหญ่ตัวจังหวะหกครับ เป็นไงครับจังหวะหกแล้ว
ว่าลูกก็ถือคักว่าลูกวะ
เอา ครับได้ครับ ได้โพดได้โพดพี่น้องเอา โพดโพดครับ เอางามๆพี่น้อง เอาตอนนี้พอยังตัวแล้วก็เสียวปลาขึ้นมาให้เมียเราขายเลยละพี่น้อง มาแล้วครับจำเรือมาแล้วพี่น้อง เอา เบิ่งว่าสิได้หลายซ้ำใด พวกละครับจนพายเรือบ่ไหวพี่น้อง เอามา เอาสะดุ้งพุ่นกับพ่อสะดุ้งพุ่นพี่น้องเอาไปเบิ่งสะดุ้งพุ่นกันพี่น้อง เอาได้อยู่ครับ เต็มสะดุ้งคือเก่าละครับ ปวดโพข้างแน่พี่น้อง เอามึงไปตัวครับ เอาพี่น้องจักคนละล่ะนั่นน่ะ6 คน5 คนพี่น้อง เอาตอนนี้ก็เริ่มเสียปลาขึ้นมาแล้วครับยกมาพันฮอด10 เทือพี่น้อง มา พอละพี่น้อง เฉพาะของเรานี่ลูกไส้เราก็สิบ่ซ้ำกันนี่บ่ ปลา สะดุ้งใหญ่กันพี่น้อง เอามาแล้วครับมาแล้วครับ เอาลากเลยว่าสั่น เอา มาแล้วครับปลาจีนเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ซอยกันแล้วครับ มา ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอา หนักอยู่ครับหนักอยู่ บ่ธรรมดาเด้ครับหนักเยอะเด้ครับ เอา มา โอ้ยคักเลยครับไปแล้วครับโอ้ยสุดยอด